ธิบายอธิบายให้ผมฟังดิ รองทรงสูงตัดยังไง ถ้าเธออธิบายได้เธอก็ตัดผมได้เธออธิบายไม่ได้ก็ตัดไม่ได้
ก็ ขอบทรงก็หนึ่งหน้าหวีใหญ่ค่ะแล้วก็
วัดจากไหนวัดจากไหน
จาก
วัดจากตีนผมบนใบหูเนี่ยใช่ไหมนี่กรอบทรงอยู่ไหนนี่ใช่ไหมนี่
ตีนผม บนใบหู ใช่ค่ะ
ไถจวดเลย นั่นแหละไถเลย ไถเหมือนรองทรงต่ำแล้วคืออะไรเลี้ยวซ้ายไถตรงๆเผยออกแล้วก็เลี้ยวขวา ไม่เนียบไอ้เนียบไอ้เนียบเลี้ยวออก เห็นไหมตวัดขึ้นมา ตามขึ้นไป ให้มันได้ระดับไหนหนึ่งหน้าหวีใหญ่กรอบทรงก็อยู่นี่อ่ะขยี้ใหม่ขยี้ขึ้นไปอีก นั่นแหละ พับหูลงมาสิครับ นั่นแหละขึ้นไปอีก หนึ่งหน้าหวีใหญ่อ่ะ อืม กรอบทรงก็อยู่นี่ นั่นแหละดี ดีนั่นแหละ เพราะอะไรต้องต้องขยี้เพราะเขาผมเขาสั้นกันตอมันสั้นก็ต้องตัดย้ำๆซ้ำๆหน่อย บางทีเรายังไม่รู้จังหวะมันก็อะไร มันยังไม่หมดอ่ะนั่นแหละดี ดี เอาพอไถย้ำกลับไปดิ กลับไปใหม่ นั่นแหละดี พอ นั่นแหละไปเลี้ยวกลับไป ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกขึ้นมาเลี้ยวขึ้นมาเลย ปื๊ดนั่นแหละดี ไปอย่าสูงพอแล้วพอพอ ไปย้ำไปใหม่ พับหูลงมือซ้ายอ่ะนิ้วโป้งซ้ายกดหูพับหูลงนั่นแหละ นั่นแหละ อืม นั่นแหละ ดี นั่นแหละถ้าหนังเขาเหี่ยวย่นนะไปเจอคนแก่ก็ช่วยดึงหนังให้ตึงหน่อย โดยใช้มุม ใช้นิ้วโป้ซ้ายดึงแล้วใช้มุมด้าน ปัตตาเลี่ยนด้านขวาเดี๋ยวสไลด์โอเคเอาไปไถเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว guideline อยู่นี่เธอต้องไถใช้ guideline ด้วย นั่นแหละ ดี นั่นแหละ สภาวะความกดดัน เรื่องของเวลาเรื่องของ ความตื่นเต้นเร้าใจอ่ะมันเจอทุกคนนะ มันเครียดมันกดดัน ดันมันจะเครียดอยู่แค่ระหว่างเรียนเนี่ย แต่พอเราไปทำงานแล้วมันก็จะรู้สึกผ่อนคลาย หรืออาจจะตรงข้ามก็ได้อาจจะกดดันหนักคูณสองก็ได้แล้วแต่พวกเธอแล้วแต่ดวงนะ อยู่ที่ว่าเธอจะคุมอารมณ์กันไหวหรือเปล่า นั่นแหละ เลี้ยวซ้าย ตวัดขึ้นไป ตวัดไปมุมนั้นลงน้ำหนักไปที่มุมเลี้ยวด้านขวาใช่ไหม ไปตรงๆตวัดขึ้น พับหูลงมือซ้ายพับหูลงนั่นเลย ดี เอาขึ้นไปอีกตรงนี้มันต่ำเลย เลยแต่เธอจะไถย้ำเธอจะไปไถย้ำรอยรอยของเบอร์หนึ่งครึ่งนะ เราแค่ไถ connect เฉยๆเชื่อม นั่นแหละดี ดี อ่าเดินมาเดินมาก้าวมา ถ้าเธอขี้เกียจจะก้าวเธอก็ไถหมุนเก้าอี้ช่วยถูกไหม อยู่ในร้านอ่ะ อืม เธอตัดไปอีกห้าปีสิบปีเธอก็เบื่อก็คือก็หาเก้าอี้นั่ง เพราะว่าอะไรมันปวดขายืนตัดทั้งวันอ่ะโอ้ไม่ไหวแล้วผู้ชายจะขึ้นราคาในหัวละพัน
อืม
ดีไหม ตัดสักสิบหัวก็พอวันหนึ่ง
ใครจะตัด
ก็ ก็คนที่มีตังค์ไงคนที่คนคนไม่มีตังค์ก็ให้ เข้า barber ไปก่อนใช่ไหม เดี๋ยว ตวัดตวัดเออไป นี่จะสูงจะสูงเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงเนี้ยมันเป็นของเบอร์อะไร
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งครึ่งใช่ไหมคะ
ห้า
เธอจะไปยุ่งมันทำไมให้เธอยุ่งบริเวณตีนผมอย่างเดียวถ้าเธอไถได้ไถได้แค่เนี้ยนิดเดียวตรงเนี้ย นิดเดียวนิดเดียว นะ เธออย่าไปยุ่ง เดี๋ยวมันจะสั้นกว่า เอาตรงเนี้ยดำอยู่เนี่ย ดี เอาพอจะใช้อะไรต่อไปตรงเนี้ย คือตู่ไปนั่ง เอาสวมจะได้เลิกเรื่องได้เลิกยัง นั่นแหละเบอร์ที่บางที่สุดในโลกจำไม่ง่าย หลับตาแล้วมือคำคำจับจับดูก็รู้มันบาง เก็บตีนผมตั้งแต่จอนด้านซ้าย ไถถึงไหนถึงกลางมือหูแล้วตวัดออกใช่ไหมเอามือโป้ซ้ายดึงอะไร ดึงให้หนังมันตึงไถ ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีก ประมาณนี้ แล้วก็เลี้ยวอะไร เลี้ยวอ้อมหูลูกค้า เอออย่าให้มันสูงให้มันไปคอนเน็กเชื่อมกับเบอร์หนึ่งเฉยๆ นะ ยกมุมด้านซ้ายขึ้น ลงหนักที่มุมด้านขวานั่นเลย ดี ตรงนี้มันดำอยู่เนี่ยตัวขึ้นไป เห็นไหมแบบนี้ สวัสดอย่าสูงนะอย่าสูงนะแค่คอนเน็ก มาเดินก้าวมา ไปอย่าสูงตีนผมอย่างเดียวใช่ไหม ก้าวให้ให้ลูกค้าก้มหัวลง กดหัวลูกค้าลงนิดนึงตึงๆไว้ใช่ไหมแล้วก็ตวัด ตวัดขึ้นไป ตวัดขึ้นไปประมาณเซนหนึ่งอ่ะ ให้มันอะไรคอนเน็กหรือเชื่อมต่อกับอะไร เบอร์อะไรครับ
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งนะ ห้ามใจลอยห้ามคิดเรื่องอื่นนะ นึกถึงรองทรงอะไรรองทรงสูงอย่างเดียว ถ้าเธอใจลอยมันจะอะไรมันจะแกว่ง แล้วมันจะมั่ว นะ นั่นแหละดี ไถเลี้ยวซ้ายเลย เอาพับไปหูไปด้านซ้าย นั่นแหละก็เลี้ยวปื๊ดเลยดี ลงน้ำหนักไปที่มุมบริเวณด้านซ้าย อืมเอาพอ เอากันขอบมา กันเลย เหมือนเดิม ฝั่งนี้ให้นึกถึงตัวอะไร
ตัว อา
ตัว R หนึ่ง สองนะ สามก็ลากยาวอ๋อ ดี ถ้าไม่สวยก็ตั้งไม่มีขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยว ตั้งมันมีขึ้นอย่างนี้ เลี้ยวเป็นรูปตัวอะไร
ตัว อา
เอาลงเลี้ยวไปเลย โค้ง เออนั่นแหละดีแล้วเอาพอ กันขอบมาเลย ข้างล่างถ่ายทิ้งหน่อยถ่ายทิ้งหน่อยตวัดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ่ายเป็นเรื่องขึ้น ถ่ายถึงไหนถึงกลางไปหัวแล้วตวัดออกใช่ไหม อ๋อ เลี้ยวเลยเลี้ยวใช้มุมลงน้ำหนักไปที่มุมบริเวณด้านขวา เลี้ยว
โอเค
โดยพับพับหูไปข้างหลัง ใช้มือเนี่ย พับหูไปข้างหลังเออนั่นแหละ ตัดแบบเมื่อกี้เหมือนเหมือนคุณลุงเมื่อกี้เนี่ยใช่ไหม แต่นี่อายุน้อยกว่า ผมต้องเรียกพี่ ดีแล้วตีเส้นมาเลยเป็นเส้นอะไรเส้นตรงใช่ไหมเนี่ย เอาหวีทาบก็ได้ หวีลากลง นั่นแหละ เอาหวีออก เช็คดูว่าเส้นตรงไหม ไม่ตรงก็แต่งให้มันสวย ปิดลากลง ขีดลากลง ขีดลากลง ขีดลากลงฮะ บอมไม่มีให้เต็มใบใช่ไหม ตรงนี้ก็ไถทิ้งมือไอ้มือไอ้เป็นเรื่องขึ้น ดึงนั่นแหละลงมาไถ อย่าสูงนั่นนิดเดียว เออนั่นแหละ มียาวอยู่นี่ยาวแต่ว่าไม่ดอดหรอก พอนะ พอไปเดินไป มาตีเส้นเลย ตีเส้นเลย บอกให้พี่ไปนั่งพี่ก็จะมามาอะไรอีกเนี่ย ผมยังไม่เรียกพี่ ให้ผมเรียกก่อนพี่ อืมเหมือนผู้ใหญ่บ้านเนี่ยผู้ใหญ่บ้านเนี่ย ต้องทำตัวเฉยๆว่างๆไว้ มีชาวบ้านลูกบ้านมีเรื่องเขาจะเรียก ถ้ามีเรื่องอ่ะไปก่อนเนี่ยเขาไม่เรียกก็มีปัญหาอีก เออ เอามาหยุดก่อนมาดู center ก่อนยืนตรงกลางเนี่ย เธอยืนตรงกลางเนี่ยเธอเล็งดูก่อนใช่ไหมว่าเส้นเนี่ยซ้ายขวามันตรงไหม เธอต้องพิจารณาเองคนเดียวใช่ไหม ตอนนี้มีอาจารย์ดูให้อยู่ ตัวนี้อีกเส้นหนึ่ง ขีดลากลง เออดีอยู่ก่อนไหม พอแล้วสวยแล้ว วางใบมีดตั้งขึ้น ใช่ไหมแล้วก็ต่อเส้นเส้นที่อยู่หลังใบหูแล้วต่อเส้น โค้งอะไร โค้งใช่ไหม โค้งไปหากลางใบหู อย่าสูงอย่าสูงอย่าสูงนี่เลย นี่ แล้วก็เลี้ยวเลย บี ตวัดขึ้นไปกลางใบหูตวัดทิ้ง หายไปเลื่อนขึ้น อ่ะพอ ไถเนี่ยวางมีดให้เต็มใบเขาก็ไถ พอถึงกลางใบหูตวัดอย่างเงี้ยเอาทำ มือนั่นแหละ พอแล้วแล้วก็เลี้ยวโค้งเลย จอนจำได้ไหมวางยังไง อีกลากลงใช่ไหม สองแล้วก็อะไร สามลากยาวเลย นั่นแหละ พี่ตั้มเจ็บไหม ถ้าเจ็บก็บอกนะยกใบมีดด้านขวาขึ้น ยกใบมีดด้านขวาขึ้นถ้าเธอไม่ยกขึ้นคิ้วก็หายไปครึ่งนึงนะ ถ้ามันไม่สวยใช่ไหมตั้งใบมีดขึ้นอย่างนี้ แล้วก็เธอก็สายตาอยู่ที่ปลายใบมีดกับเส้นผมนะ เลี้ยวขึ้นไปอย่างนี้ โค้งเป็นรูปตัวอะไรฝั่งนี้ตอบ
อ่า
เอาเอาใหม่อีกใหม่ จะทำแบบที่ผมทำก็ได้เมื่อกี้เนี่ยลองดูดิ ลองดูดิตั้งมันมีขึ้นนี้ จินตนาการว่าเส้นมันโค้งเป็นรูปตัวอะไร
อ่า
ตัวอาเธอก็วิ่งขึ้นไปเลย นะแล้วก็โค้งทำดู ดี อ่ะพอแล้วพอพอพอ ตัวปัตเตอร์เลียนตัวใหญ่มาเก็บขอบอ่ะทีนี้ จำได้ไหมเก็บขอบตรงไหน
สี่
ไม่ใช่
เก็บขอบ
ก็แนบยกรอยไง
อ๋อ
ใช่ไหม
ค่ะ
ที่ผมให้จัดการขอบเนี่ย เอาไปเริ่มฝั่งนู้นเลยแนบยกรอย เธอต้องดูก่อนเป้าหมายเธออยู่ไหน เห็นไหมเป้าหมายดูกระจก เห็นไหมเป้าหมายที่จะต้องจัดการเนี่ย ปีกซ้ายขวาใช่ไหมเนี่ย นั่นแหละ แนบยกรอย แนบยกรอย
ร้อย
นอนหวีค่ะนอนหวีนอนหวีนี่นอนหวีครับ จำได้ไหม ที่ตัวมา มาถอยมาก่อนผมจะสาธิตให้ดูก่อน อ่ะมุมอยู่นี่เห็นไหมเนี่ย ดูกระจกนะ ตรงเนี้ยตรงที่เราอะไรใช้รองพันเบอร์อะไรเบอร์หนึ่งครึ่งใช่ไหมไถเชือดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตรงเนี้ยมันจะเกิดปีกเกิดขอบใช่ไหมตรงเนี้ยซ้ายขวาเนี่ย
ค่ะ
เป็นหน้าที่ของหวีที่ต้องต้องให้อะไร เก็บรายละเอียดใช่ไหม ก็มีอะไร แนบยกรอย เก็บออกนะแนบยกรอย ตรงนี้ไม่สวยก็เก็บ หายัง ดีดีขึ้นดีกว่าด้านด้านขวาไหม แต่ตรงเนี้ย แนบยกรอย กดหูลงมีอะไรแนบยกรอยพลิกหวีลง อ่ะ slow motion แนบ ยก รอย พลิกหวีกลับอ่ะต่อไปเลย guideline อยู่นี่ guideline ที่ผมตัดอยู่นี่ นั่นแหละต่อจาก guideline ผมไปเลย นั่นแหละ ยกรอย นั่นแหละ ดี สันหวีคีบตีนผมมาพูดด้วยพูดดังๆให้เสียงตัวเองเข้าไปในกล้อง ในคลิปวิดีโอ พอถึงเวลาหนึ่งเรานึกนึกไม่ออกว่าจะรองทรงสูงตัดยังไงวะ ช่างนิวก็จะเปิดคลิปนี้ขึ้นมาดูอ๋อ หนูจำได้แล้ว เธอก็ไปได้ไปดูต่อเนื่องใน YouTube ไปเจออาจารย์ท่านอื่นช่างท่านอื่นตัด มันก็ตัดไม่เกินนี้หรอกในโลกใบนี้ คือคือกันเหมือนเหมือนกันใช่ไหม ตัวไหนที่มันมีขอบมีเหลี่ยมก็อะไร นั่นแหละ ตัดไปเลยนั่นแหละ เนี่ยยกรอยดี มันเลยมันเลยแหละมันเลยขอบทรงแล้วก็ตัดออกใช่ไหม ตัดไปเลย ตัดไปเลยตัดเลย ทำไป มันจะ เราจะเลือกที่จะเก็บขอบทรงให้มันจบก่อนแล้วค่อยลงมันไม่ลงกันขอบก็ได้นะนิวนะ หรือเธอจะอะไร กันขอบกันจรเสร็จแล้วค่อยมาเก็บขอบก็ได้ แต่ผมอยากจะให้เธออะไรเก็บขอบให้เสร็จก่อน มันสามารถทำตามสเต็ปขั้นตอนได้แอบดูกระจกแป๊บนึง ซ้ายขวาหายหรือยังที่มันเป็นปีกเป็นขอบ ดูกระจก ตรงนี้มันดีดใช่ไหมเนี่ยลอยๆปัดออกนิดเดียว นั่นแหละปัดออกนิดเดียว เอาเกาดิความเหมือนเรื่องแล้วเกาเลย
หมด แอดหมด
เอามามาต่อเลยมา ความไปเรียนลงเกานิดเดียว ดูเท่านี้ พอดีขึ้นไหมดูกระจก ดีขึ้นใช่ไหม
อืม
ไปฉีดน้ำซอยผมเลย เลยสองนิ้วตัดทิ้ง ฉีดน้ำให้ไวหวีให้ไว ทุกอย่างต้องไวหมด ตัดผมก็อย่าให้เกินอะไร สิบนาที ตัดผมรองทรงสูงวันนี้นะ อย่าให้เกินสิบนาที ถ้าตัดชั่วโมงนึงคือ ไม่ทันกินแล้ว นั่นแหละเลยสองนิ้วตัดทิ้งเลย เธอหา guideline ข้างหน้าหรือยังช่างวีช่างริว หา guideline ข้างหน้าก่อน หายังไงก็หวีลงไปศูนย์องศาน่ะตัดเป็นหน้าม้าไปเลย ให้เหลืออยู่เท่าไหร่สองนิ้วกลางกลางหน้าผากหรืออะไรพอดีคิ้วก็คุยกับลูกค้าเอาแต่ลูกค้าไม่หือไม่อือเอาเท่าไหร่พี่เท่าไหร่ก็ได้ช่างตัดไปเลย เท่าไหร่ เนี่ย ข้างหน้าคืออะไรหัวใจของช่างตัดผมนะ ยังไงก็แล้วแต่ต้องถามจะเป็นลูกค้าประจำหรือลูกค้าจรนะต้องถามย้ำๆซ้ำๆ ถามสามรอบว่าเอาความยาวเท่านี้พอไหมพี่ ถ้าเขาหลับอยู่ก็เขย่าตัวเขาขึ้นมา เท่านี้ใช่ไหมพี่ เธอห้ามไปตัดเองคิดเองเออเองนะ เห็นไหม ถึงเวลาเกิดปัญหาก็อะไรไปโหนกระสือ พี่หนุ่มกรรชัยรออยู่นั่นนะ จะทะเลาะกันอีกปวดหัว ตัดไปเลย ให้นึกถึงเลยเลคัตหรือว่าทรงเสย นั่นแหละก็ตัดให้เหลืออยู่หนึ่งนิ้ว สองนิ้วสามนิ้วสี่นิ้วห้านิ้ว เธอก็คุยกับลูกค้าเอา เอาเลย แต่ช่างนิวในเมื่อเราตัดแบบไหน ตัดแบบหวี หวีแล้วนี้วิ่งตามตัดเราทำได้แล้วใช่ไหม ทีนี้เธอก็อะไร เธอก็หวียกแล้วมาตัดเลย ไม่ต้องหวีไม่ไม่ไม่ต้องทำนี้แล้วเดี๋ยวหยุดก่อน เธอรู้ใช่ไหมว่าแถวที่หนึ่งอยู่นี่เธอยกขึ้นมาเลยหนึ่งตัดโชว์เลย หนึ่งขวาตัดยกเลย ยกขึ้นเนี่ยหนึ่งใช่ไหม แถวที่สองเธอก็ยกขึ้นเลยเนี่ยยกแล้วคีบตัดเลย จะได้เร็วขึ้นยกตัดเลยเนี่ย ยกขึ้นมาแล้วตัดเลย สามใช่ไหม สี่ยกตัดเลย อ่ะมันจะได้ล่นระยะเวลา ถ้าจับไม่ได้อะไรก็ต้องฉีดน้ำหน่อยมันแห้งแห้งตาย ยกตัดยกตัดเลย เพราะอะไรที่เรา หวีหวีนำไปก่อนนี้วิ่งตามแล้วคีบอ่ะเหมาะสำหรับอะไรผมยาว แต่ถ้าผมลูกค้าสั้นอย่างเงี้ย หวีเกี่ยวอ่ะ เกี่ยวคีบตัดเกี่ยวคีบตัดเลย นั่นแหละจะเร็ว มันจะ มันจะทำให้งานเราเร็วขึ้นครึ่งหนึ่งห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เธอตัดอะไรตัด center แล้วก็ตัดโยกซ้ายโยกขวา ก็ได้ก็ไม่ได้ผิดสำหรับมืออาชีพเขาก็ตัดอย่างนี้เลย นี่แหละดีขึ้นไหมดีขึ้นนะ ตัดผมผู้ชายอ่ะตัดซาลอนอ่ะตัดง่ายง่าย กินเงินง่ายมากเลยเพราะอะไร ไม่ต้องโกนหนวดโกนเคราไม่ต้องกันขอบกันจร ถ้ากันไม่ได้ก็ใช้กันขอบ สะสะเช็ดเช็ดเป่าเป่า ก็ได้ตังค์แล้วได้ราคาแพงกว่า barber อยู่นะจะบอกให้ เกี่ยวให้ติดคีบให้คีบให้แน่น ตัดให้ไว สาวหวีให้ไว ตัดให้ไว ทุกอย่างก็ต้องไว ฝึกบนหัวลูกค้าแรกๆก็อาจจะเครียดหน่อย ไม่กล้าคุยลูกค้าระวังนิ้วตัวเองกลัวจะหนีบนิ้วมั่ง เกรงกับลูกค้ามั่งใหม่ไม่กล้าสบตาลูกค้า ช่างใหญ่ก็เป็นเมื่อสามสิบปีที่แล้ว แต่ตอนนี้จ้องตาลูกค้าอย่างเดียวเลยไม่ค่อยตัดผมหรอก <laughs> มัวแต่คุยนอกเรื่อง กว่าจะตัดผมได้เนื่องจากอะไร ช่างใหญ่ต้องหาข้อมูลก่อน ออกแบบให้สวย เราขายอะไร ขายงานฝีมือราคามันก็แพงขึ้น นั่นแหละ โกนหนวดโกนเคราอ่ะช่างนิวไม่ต้องทำไม่เหมาะ ช่างนิวมาสายอะไรสายซาลอน สายเจ้าของร้าน สายผู้บริหาร เพราะว่าหนูตัดให้อย่างเดียวนะพี่เน้นคนเน้นซอยให้สวยๆอย่างเงี้ยเลี่ยงๆเข้าไป ถ้าอยากจะโกนหนวดที่นู่นไปร้าน barber เลยพี่ร้านตรงข้าม นี่รับซอยผมรับตัดผมสั้น เน้นสระผมเน้นเซ็ตผมให้สวย เราเลือกได้เราเกิดมาเป็นช่าง barber ซาลอนเราเลือกได้ ว่าเราจะไปสายไหนทีนี้เราก็มาอะไรเช็คใช่ไหม แนวตรงกันข้ามเหมือนแนวขวางเสือคือแนวอะไร แนวนอนนะ นั่นแหละ นั่นแหละตามไป วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับนายแบบคุณตั้มสัมพันธ์ใหม่และก็ นักเรียนช่างนิวรามอินทรานะที่อนุญาต ให้ถ่ายวิดีโอนะครับสอนตัดผมลง YouTube เพื่อเป็นวิทยาทาน เป็นทานบารมีนะ ขอให้อานิสงส์ของการเป็นนายแบบแล้วก็เป็นช่างตัดผมของช่างนิวรามอินทราขอให้ ประสบความสำเร็จนะขอให้ ทำให้ได้ ก็ที่สำคัญก็คือตัดต่อเนื่องตัดเรื่อยๆมีหัวหุ่นตัดฟรีก็ตัดไปก่อน แต่อย่าลากแต่อย่าลากลูกค้าเข้าไปตัดในร้านนะลูกค้าที่เป็นฟรีไม่ได้ เธอต้องอะไร ไปหาตัดฟรีตามให้เพื่อนให้ฝูงไปออกหน่วยตัดผมตามชุมชนหมู่บ้าน นะ เพราะว่าร้านเราเนี่ยต้องเก็บตังค์อย่างเดียวไง ยกเว้นมีอะไรมีเจ้าของร้านหรือว่ารุ่นพี่หรือพวกครูบาอาจารย์สอนในร้านเนี่ยอ้าวในกรณีพิเศษ หานายแบบมาตัดสอนกันในร้านตัวต่อตัวเนี่ย ติดขัดปัญหาตรงไหนเราก็สอนกันตรงนั้น นั้นก็ไม่ว่ากัน นั่นแหละ นั่นแหละ กว่าช่างใหญ่จะตัดได้ ก็ต้องเสียเงินไปเป็นหลายล้านแล้วเนี่ย เป็นหนี้รอบตัวแล้ว เจ้าละเท่าไหร่เจ้าละหมื่นสองหมื่นสามหมื่น จนไม่เรียนแล้วเดี๋ยวนี้เบื่อแล้ว ดู YouTube เอา ต่างประเทศ บางทีก็สอนห้าหมื่นนะทรงบ๊อบทีทรงเดียวเนี่ยอาจารย์เขารับสอนห้าหมื่น ช่างใหญ่ก็มาสอนฟรีเลย ผมไม่เรียนแล้ว
เห็นมันยาวอ่ะอาจารย์เอาออกเลย
อะไรนะ
เปล่า
ระวังนิ้วเธอนะ นิ้วเกิดอะไร
อังคารไงอาจารย์ถามสองรอบแล้วนะ
ผมลืม ไอเดียวเมื่อวานผมก็ถามว่าเดียวเกิดอะไรวะ ไอเดียวมันเกิดอะไรจำไม่ได้ลืม เออเธอหัวเราะ
ขอโทษครับ
หัวเราะเยอะๆมีความสุขกับการเรียนตัดผม
ไม่วันนี้สมองไม่เออเรื่องอาจารย์งานเยอะงานยุ่งหลายอย่าง
ไม่เอา กระดิ่งแดงสักก่อนไหมเอ็มร้อยไหม
ไม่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 ใช่ไม่ใช่ทาง
เธอทำหลายอย่างมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ อืม ถ้าทำงานเดียวมันไม่ตื่นเต้นเร้าใจนะเหมือนช่างใหญ่ ไม่ใช่มีเฉพาะตัดผมชายผมหญิงสอนตัดผมนะ ช่างใหญ่ยังบริหารรถบรรทุกด้วยนะตอนนี้
อืม
สิ่งที่คนอื่นเขาไม่ทำช่างใหญ่จะทำทั้งหมดเลย
อืม
YouTube มันเป็นสิ่งที่ทำยากมากนะจะบอกให้นะ ใช่ไหมช่างนิวไม่มีใครก็ทำกันนะไอ้แบบเนี้ย เพราะว่าหนึ่งหวง แพงไม่อยากสอน แล้วข้อที่สองอะไร มันเหนื่อยมันยาก มันค่าใช้จ่ายมันสูง นะทีนี้ก็อะไรจะเอาให้มันบางหน่อยไหมหรือจะปล่อยเอาแค่นี้ เอาพันบางมาสับมันดิ บาง อ่ะ ลองดูนะช่างนิวถอยนะ สามแถวเนี่ย แถวที่สองและแถวที่สาม เราไปยืนอยู่หน้าลูกค้าใช่ไหม เรารู้ใช่ไหมว่าผมหน้ามันหนาเนี่ย deep cutting กรรไกรเนี่ยเห็นผมมันชี้ไปไหนชี้ไปรามอินทราไหมเธอลากมันมาสะพานใหม่ ลากมาสะพานใหม่แล้วมันก็ deep ใช่ไหมเนี่ยใช้ฟันปลา deep cutting เข้าไปใช่ไหมเนี่ย ผมมันเหลือเท่าไหร่ตอนนี้เหลืออยู่นิ้วหนึ่งใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องสับเท่าไหร่สับไปครึ่งหนึ่ง ใช่ไหม เสร็จแล้วอะไร ทีนี้เธอก็อะไรรู้ใช่ไหมว่า center อยู่นี่ หวีช้อนขึ้นแล้วสับ หนึ่งใช่ไหมเนี่ย สับสอง สับสามสับสับสี่สับ นะ center หรือ แถวที่สองก็เหมือนกันเนี่ยหนึ่งสองสาม ไวๆคลิกอย่างนี้เลย นะไวๆคลิก ถ้าตาม basic basic ก็ตัก สับ ตักแล้วก็สับตักแล้วสับ ตักแล้วสับตักแล้วสับ พลิกหวีกลับโอเคไหมเพื่อจะ clearing นะหรืออีกวิธีหนึ่ง ให้มองเป็นแปดแถวแนวตั้งก็ได้ หวีซอยมันจะมองไม่เห็นนี่ แถวที่หนึ่ง สองสามสี่ ใช่ไหมแล้วก็มาอะไรห้าหกเจ็ดแปด เรารู้ว่าแถวที่หนึ่งอยู่นี่สับ ยกขึ้นไปแล้วสับนับแถวที่หนึ่ง แถวที่อะไรสอง อ่ะลุยเลย มา เธอจะใช้ เธอจะใช้วิธีไหนก็ได้
อ่ะวันนี้ก็ให้เพื่อนๆดูเท่านี้นะ อันนี้ก็เป็นวิธีการเรียนการสอนนะคะ ตัดผมชายนะ นักเรียนช่างนิวนะคะ เขาก็ไม่อยากออก กล้องเนาะ ก็เห็นไกลๆนะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะ เดี๋ยวช่างอู้มีลูกค้านะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่างนิวด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ